หรือป้ายของกรมศิลป์ออกเลย
ดูไปแล้วเตรียมเกาหัวไปได้เลย
หน้าตาของวัดพุทธไทยสวรรค์ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดในเวลานี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรเก่าถึงขนาดนั้นเลย
มันอาจจะทำให้ขัดใจต่อความเชื่อหรือความรู้เดิม
เราเอาหลักฐานมันมาต่อใหม่
คนที่เข้ามาดูเราเนี่ยเชื่อไม่เชื่อชอบไม่ชอบมันเป็นปัญหาของคุณ
ปัญหาของคุณนะไม่ใช่ปัญหาของผม สวัสดีครับผมเดวิดบุญทวีวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับผมชวนเพื่อนมาคนหนึ่งวันนี้ เพื่อที่จะพาพวกเราทุกคนเนี่ยไปเที่ยวอยุธยาแต่เป็นการเที่ยวอยุธยาแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอย่างน้อยก็ในรายการนะฮะก็คือการเจาะลึกประวัติศาสตร์มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ประวัติศาสตร์อยุธยานะครับเรื่องราวน่าจะสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างชื่อรายการเนี่ยนะครับสองคนสองประวัติศาสตร์นอกจากผมแล้วผมจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์นิรุตโลหะหลังศรีหรือคุณเส่งนะฮะอาจารย์เส่งซึ่งเป็นคนที่เก่งเรื่องอยุธยาที่สุดคนหนึ่งนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยต้องไปตามดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณเส่ง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ผมกับเส่งเนี่ยพาทุกท่าน มาเที่ยวอยุธยาแบบแปลกๆแล้วกันเราจะมานั่งเถียงกันในแต่ละที่ที่เราจะไป
เอาแปลกขนาดไหนดีฮะ
นะฮะ เอาแบบรื้อป้ายของกรมศิลป์ออกเลย
เอาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
นะฮะกรมศิลป์ติดป้ายไว้ว่า วัดนี้มีประวัติแบบนี้สร้างสมัยนู้นสมัยนี้เราเปลี่ยนหมดเลย
ครับ
ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากการคุยกันเรื่องกำเนิดอยุธยาเลยคุณเส่งก็น่าจะพา ผมเที่ยวได้ดีกว่าเพราะคุณเส่งเป็นคนที่นี่คุณเส่งเริ่มต้นมายังไงเนี่ย
จากความเป็นคนท้องถิ่นนี่แหละแล้วก็เห็นที่คนอื่นเขามาเที่ยวกันเนี่ยเป็นเรื่องชินตาแล้วก็ไม่ได้เคย รู้สึกรู้สาอะไรเพราะถือว่ามันก็เป็นของปกติที่เราเห็นมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งมีคนมาถามทางอ่ะนักเที่ยวมาถามทางกับเราว่ารู้จัก วัดนั้นวัดนี้ไหมซึ่งบางทีเราไม่รู้จักชื่อที่เป็นทางการด้วยซ้ำเราก็เรียกตามภาษาบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่เราควรจะต้องรู้จากในบ้านเราก่อนนี่แหละว่าเราควรจะต้องรู้อะไรที่มันมากขึ้นผมเป็นคนที่ชอบในประวัติศาสตร์แล้วก็ใช้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์มาประยุกต์กับ งานทางด้านการท่องเที่ยวที่ผมถามอาจารย์กลับง่ายๆเลยนะที่อาจารย์เป็นนักประวัติศาสตร์สายตรงเลยเนี่ย อาจารย์คิดยังไงกับคำว่าเกิดไม่ทันหรอก รู้ได้ยังไง
มันก็เป็นเรื่องไม่จำเป็นนะฮะว่าเราจะรู้ในสิ่งที่เราเกิดทันหรือเกิดไม่ทันนะฮะมันเป็นเรื่องความสนใจ
ครับ ฮะ
ใฝ่รู้นะฮะหลายคนมักจะมาเถียงคนที่เขามีข้อเสนอทางประวัติศาสตร์ใหม่ๆอยู่เสมอว่าเกิดไม่ทันรู้ได้ยังไงเราเข้าจริงเนี่ยมันก็จริงอย่างที่เขาบอกมันเกิดไม่ทันต่อให้เกิดทันบางทีเรายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะ ถูกต้องใช่ฮะ
ฮะในวิชาประวัติศาสตร์ก็จะพูดกันถึงตั้งแต่หลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองนะฮะหลักฐานชั้นรองลงไปนะฮะปฐมภูมิ ทุติยภูมิอะไรก็ว่ากันไป หลักฐานจากประจักษ์พยานคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือร่วมสมัยกับเหตุการณ์หลักฐานแบบไหนหลักฐานแต่ละชิ้น มันมีการรองรับกันหรือเปล่า มันเป็นอิสระต่อกันหรือเปล่า หรือมันเตรียมกันเขียนนะฮะแล้วเราก็มาดูกันว่าหลังจากที่เราเอาหลักฐานแต่ละชิ้นมันเหมือนจิ๊กซอว์ตัวเล็ก ๆแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
มาประกอบกันแล้วเนี่ย มันได้ภาพอะไรออกมา
ฮะ
เราไม่ได้บอกว่าภาพนั้นเป็นความจริง แต่มันเป็นภาพที่มีหลัก เหตุและผลรองรับ นะฮะพอมันประกอบภาพขึ้นมา เราได้เห็นภาพนั้นแล้วมันนำไปสู่ประวัติศาสตร์ช่วงอื่น ๆ แล้วมันแนบเนียนกันไหม
ครับ
บางทีเราวิเคราะห์ขึ้นมาว่าประวัติศาสตร์ช่วงนี้เป็นแบบนี้
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเข้ากันไม่ได้กับภาพที่ใหญ่กว่านั้น ช่วงก่อนหน้านั้น หรือช่วงหลังจากนั้นลงมาเอ๊ะมันต่อแล้วมันไม่เข้า
ครับ
มันก็เป็นไปได้ว่าเราก็อาจจะต้องถอดรื้อใหม่
ฮะ
หรือขยายมุมมองให้มันกว้างขึ้น จาก มุมแคบๆที่เรามองกรอบประวัติศาสตร์แค่นี้เฮ้ยขยายออกไปสิ เป็นยังไง
น่าจะอารมณ์ประมาณว่ามันก็เหมือนกับตำรวจจับผู้ร้ายโดยที่เขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็ต้องอาศัยการ ค้นหาข้อมูลเหมือนเป็นนักสืบไหม
จริงๆคำว่าประวัติศาสตร์ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า history เนี่ยนะฮะ
ครับ
รากศัพท์มาจากภาษากรีกว่า historia
อา ครับ
ซึ่งแปลว่าการสืบสวนสอบสวน มันเป็นคำเดียวกับที่เรา พวกนักสืบเขาใช้นั่นแหละ
ครับ
ก็คือการหาหลักฐาน ใช้ตรรกะหรือ logic เนี่ยมาประกอบกันว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมเป็นอย่างนั้นได้ไหม อย่างที่ผมบอกพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันมีการต้องไปเทียบเคียงกับ ส่วนอื่นๆของประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะในยุคก่อนหน้ายุคหลัง ดินแดนพื้นที่ที่อยู่รอบข้างมันเข้ากันไหม
ฮะ
การเปรียบเทียบประวัติศาสตร์จากหลาย ๆ พื้นที่ ทุกอย่างมันจะเห็นภาพใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ
ครับ
กลับมาที่ผมย้ำเสมอว่า ไม่จำเป็นว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านการคิดวิเคราะห์แบบนี้
ฮะ
มันจะต้องเป็นจริง
ครับ
เพราะในที่สุดเราก็เกิดไม่ทัน
ครับ
ถึงเกิดทันเราก็ไม่รู้นะฮะ
ใช่ครับ
เราเกิดวันนี้เราก็ไม่ได้แปลว่าเรารู้เรื่องที่เกิดวันนี้ ต่อให้เราอยู่ในเหตุการณ์บางทีเราก็ไม่ได้เห็น 360 องศา ของในเหตุการณ์นั้น
แล้วสุดท้าย เราเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไปเพื่ออะไรครับ
มันเป็นเหมือนมันเป็นความชอบแล้วกัน
ฮะ
มันเหมือนเราชอบดูหนังชอบฟังเพลง ชอบอ่านหนังสือ ชอบไปเที่ยว ชอบกินขนม
ครับ
ไม่ใช่เรื่องจำเป็นในชีวิตทั้งนั้นเลย
ครับ
บางคนไม่เคยสนใจพอมา เห็นประวัติศาสตร์แบบนี้แล้วอาจจะนึกชอบขึ้นมา
ฮะ
บางคนอาจจะมาเจอแล้วไม่ชอบก็ได้ บางคนอาจจะขัดใจเพราะว่าทำไมมุมวิเคราะห์แบบนี้ ขัดกับความเชื่อเดิม
ครับ
ความภูมิใจเดิมของเขา
ครับ
นะฮะบางทีอย่างที่ผมบอกประวัติศาสตร์เนี่ย โดยตัวมันเองมันไม่มีอะไรมันคือความสนุกของการคิดวิเคราะห์ แต่ทันทีที่เราเอาประวัติศาสตร์ไปรับใช้ ไปรองรับความคิดความเชื่อบางอย่างเนี่ย
ครับ
มันทำให้ประวัติศาสตร์ถูกแช่แข็ง
ฮะ
แช่แข็งคือแปลว่าเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนแล้วความภูมิใจมันหายไป หรือเปลี่ยนเสร็จแล้วมันไปเกิดปมขัดแย้งบางอย่างในใจเรา
ครับ
แต่ทันทีที่ดูรายการนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ต่อไปนี้เราจะยุ่งมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะเราเข้าวัดเราก็จะมองเฮ้ยช่องหน้าต่างแบบนี้ หลังคาแบบนี้เสาแบบนี้
ครับ
เอ๊ะมัน ตอนนั้นคุณเส่งอาจารย์เดวิดเขาบอกว่าอย่างนั้น <laughs> มันจริงไหม
คนที่เข้ามาดูเราเนี่ยในการที่เราจะพาเที่ยวพาชม หรือแม้แต่มานั่งคุยกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ขัดใจ ต่อความเชื่อหรือความรู้เดิมแน่นอนไหม
ชีวิตมันก็เป็นเรื่องผ่อนคลายแล้วกันนะกับบางเรื่องเราอย่าไปจริงจังมาก
ครับ ครับ
เอาเป็นว่ามันได้ฝึกสมองได้คิดวิเคราะห์ทำให้เรา
เราจะเจอดราม่าไหมเนี่ยอาจารย์
ก็เรื่องของเขาว่าใครจะดราม่าก็ดราม่าไปเราก็ทำงานของเราไปนะฮะ
<laughs> ชอบคำหนึ่งของอาจารย์มากนะ
เมื่อ
คือคำว่าเชื่อไม่เชื่อชอบไม่ชอบมันเป็นปัญหาของคุณ
ว่า ปัญหาของคุณนะไม่ใช่ปัญหาของผมปัญหาของผมคือผมก็ทำงานของผมไปในมุมแบบผม
ฮะ
ตรงข้ามของเราตอนนี้คือวัดพุทธไทยสวรรค์
ใช่ฮะ
นะฮะวัดพุทธไทยสวรรค์นี่เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกตัวอย่างหนึ่งที่ของอยุธยาที่
ครับ
มันทำให้เรามีเรื่องเถียงกันเยอะ
ครับ
นะฮะในพงศาวดาร อย่างฉบับ popular ที่สุดเนี่ยที่คนมักเอามาใช้อ้างเสมอคือฉบับหลวงประเสริฐ
ครับ
หรือพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา
ครับ
นะฮะก็มักจะพูดว่าวัด พุทธไทยสวรรค์เนี่ยเดิมเนี่ย เป็นพื้นที่วังเก่าของพระเจ้าอู่ทอง
ครับ
นะพระเจ้าอู่ทองเสด็จมาจากไหนก็ไม่ทราบแหละมาประทับตรงนี้3
ครับ
ปี
ครับ
ก่อนที่จะย้ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ไปสร้างวังในจุดที่เป็นพระราชวังปัจจุบัน
ครับ
ของอยุธยาพระราชวังหลวงที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยกที่วังเดิมตัวเองตำหนักเดิมตรงนี้
อืมเวียงเหล็ก
พื้นที่ที่เรียกว่าเวียงเหล็กเนี่ย
เวียงเล็ก อ่า
ให้เป็นวัด
ครับ
พุทธไทยสวรรค์นะฮะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็เคยทำวิจัยของผมส่วนตัวแล้วก็พบว่า
ครับ
มันมีความเป็นไปได้น้อยมาก
ครับ
อย่างน้อยที่สุดหน้าตาของวัดพุทธไทยสวรรค์ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดในเวลานี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรเก่าถึงขนาดนั้นเลยหลักฐานทั้งหมด ระบุตรงกันหมดรวมถึงร่องรอยทางประวัติศาสตร์ศิลปะที่ปรากฏ
ครับ
ระบุตรงกันหมดว่าวัดนี้ ไม่น่าจะเก่ากว่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเกริ่นให้ฟังว่าตลอด
ครับ
รายการ2คน2ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย
เตรียม
เราจะคุยกันแบบนี้
ดูไปแล้วเตรียมเกาหัวไปได้เลย
เตรียมสนุกกับมันนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณเสงจะพาเราไปไหนก่อนดีกว่าวันนี้
ตอนนี้เป็นตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะพูดถึงจุดเริ่มต้นของอยุธยากันก่อน
เอาคุณเสงพาไปเลยแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
จุดแรกเลยที่ผมอยากจะพาไปก่อนเพราะว่านี่น่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ที่มันคลาสสิกที่สุดแล้วก็ แล้วก็มันมีทั้งหลักฐานทางด้านพงศาวดารแล้วก็หลักฐานล่าสุดก็คืองานโบราณคดีในการขุดชั้นดิน แล้วพบว่ามันอายุเทียบเคียงกับพงศาวดารมันเท่ากันเป๊ะเลย
อืม
นั่นก็คือ วัดพนัญเชิง
งั้นเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยแล้วกันคุณเสง
ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวบ้านผม
โอเค
แบบพิเศษเลย
ผมสนใจเรื่องน้ำแดงมากคุณเสงพอจะอธิบายได้ไหม